สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพร้อมเรื่องน่าสนใจจาก Arthur Hayes ผู้ร่วมก่อตั้ง BitMEX นะคะ นักลงทุนคริปโตคนดังเลย มาดูกันค่ะว่าเขามองทิศทาง Bitcoin กับกลยุทธ์ลงทุนยาวไปถึงปี สองพันยี่สิบหก ยังไงบ้าง ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ กดไลค์ให้กำลังใจกันหน่อยนะคะ แล้วก็กดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเราไว้เลย จะได้ไม่พลาดเรื่องสำคัญสำคัญค่ะ เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ มุมมองเขาเรื่องอะไรที่ขับเคลื่อนราคาบิตคอยน์ตอนนี้คะ
ครับ คือ Arthur Hayes เนี่ยเขาชี้ไปที่ สอง ปัจจัยหลักๆ เลยนะ หนึ่ง คือเรื่องเทคโนโลยีบล็อกเชน อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่เขาให้น้ำหนักมากกว่าจริง ๆ คือ สภาพคล่องของเงิน fiat ทั่วโลกครับ
สภาพคล่องเงิน fiat หมายถึงปริมาณเงินในระบบใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ประเด็นคือปริมาณเงิน fiat เนี่ยมันเพิ่มขึ้นได้ตลอดเวลาเลยนะ คือรัฐบาลธนาคารกลางเขาพิมพ์เงินออกมาได้เรื่อยๆ เพื่อจะแก้หนี้หรือว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่มันต่างกับบิตคอยน์ไงครับ ที่มีจำกัดมากๆ แค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ พอเงิน fiat มันเยอะขึ้นเรื่อยๆ แบบนี้ ราคาบิตคอยน์ถ้าคิดเป็นหน่วย fiat มันก็เลยมีแนวโน้มจะสูงขึ้นไปตามกลไกนี้นะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเงินมันด้อยค่าลงเมื่อเทียบกับของที่มีจำกัด แล้วแบบนี้มันมีสัญญาณอะไรที่เราควรจะจับตาดูเป็นพิเศษไหมคะ ตามแนวคิดของเฮส
ครับ เขาพูดถึงดัชนีตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือดัชนี Move
Move มันคืออะไรคะ
มันใช้วัดความผันผวนในตลาดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐครับ เฮสเขามองว่าถ้าดัชนีนี้มันพุ่งสูงขึ้นไปถึงระดับหนึ่งนะ ประมาณ ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสี่สิบ แถวๆนั้น มันเหมือนเป็นสัญญาณเตือนภัยล่วงหน้าเลย ว่าเอ๊ะ อาจจะมีปัญหาในตลาดพันธบัตรหรือเปล่า ซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยผู้กำหนดนโยบายก็มักต้องเข้ามาช่วยใช่ไหมครับ ด้วยการพิมพ์เงินเพิ่มเข้าไปอีก
อ๋อ พอพิมพ์เงินเพิ่ม เงินก็ไหลเข้าสินทรัพย์เสี่ยง หรือสินทรัพย์จำกัดแบบบิตคอยน์
ถูกต้องครับ มันเป็นเหมือน domino effect ที่สุดท้ายก็อาจจะส่งผลดีต่อบิตคอยน์นั่นเอง
น่าสนใจมากค่ะ เหมือนเป็นตัวจับสัญญาณวิกฤตเล็ก ๆ ที่อาจนำไปสู่การอัดฉีดเงิน แล้วเรื่องเป้าหมายราคาบิตคอยน์ล่ะคะ หรือว่าตลาดเอาท์คอยเขามองภาพรวมยังไงบ้าง
ตัวเลขที่เคยได้ยินกัน สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สำหรับบิตคอยน์เนี่ยเขาก็บอกว่ามันเป็นเลขกลมๆนะครับ คนจำง่าย อาจจะสะท้อนภาพใหญ่ของการเปลี่ยนแปลงมากกว่าจะเป็นตัวเลขเป๊ะๆที่คำนวณมา
เข้าใจค่ะ เป็น symbolic number มากกว่า
ใช่ครับ ส่วน altcoin season เนี่ยเขาเชื่อว่ามีโอกาสเกิดขึ้นนะ แต่มันจะไม่เหมือนเดิม
ไม่เหมือนเดิมยังไงคะ
คือมันจะไม่ใช่ว่าทุกเหรียญขึ้นหมดแบบรอบก่อนๆ แล้วเขาเน้นว่ารอบนี้จะเป็นการเลือกลงทุน ต้องเป็นเหรียญที่มีคุณภาพจริง ๆ หรือไม่ก็เหรียญใหม่ๆ ที่มีstory มีเรื่องราวน่าสนใจจริง ๆ ครับ
อืม แปลว่าต้องละเอียดขึ้นเยอะเลยในการเลือก
ครับ แล้วก็มีมุมมองเรื่อง อี ที เอช ที่น่าสนใจด้วยนะ เขาบอกว่าเพราะ อี ที เอช ตอนนี้เหมือนเป็น Layer วันที่อืมคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ มีคู่แข่งเยอะ มันอาจจะกลายเป็นตัวที่ทำผลงานได้ดีแบบผิดคาดได้ ตามหลักที่เรียกว่า mean reversion นะครับ
อ๋อ อะไรที่คนเมินมากมากอาจจะกลับมาแรง
ประมาณนั้นครับ และถ้าให้เทียบระหว่าง XRP กับ Cardano เนี่ยเขาเลือก XRP นะ
เพราะอะไรคะ
เขามองว่า XRP ดูจะมีภาษีดีกว่าในแง่ของการเมือง เรื่องกฎระเบียบอะไรพวกนี้ครับ
อืม เป็นมุมมองที่ต่างออกไปนะคะ แล้วเรื่องกลยุทธ์การลงทุนล่ะคะ หรือว่าจังหวะขายทำกำไร เขามีแนวทางยังไงบ้าง
อันนี้ก็น่าสนใจครับ คือ Hayes เขาไม่ได้ยึดติดกับเป้าหมายราคาเป็นหลักนะ แต่เขาจะดูว่าความคาดหวังของตลาดณตอนเนี้ยเกี่ยวกับการพิมพ์เงินเนี่ยมันสอดคล้องกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นจริงแค่ไหน คือถ้าตลาดคาดหวังไว้สูงมาก ว่าเดี๋ยวต้องมีการพิมพ์เงินมหาศาลแน่ ๆ แต่สัญญาณจริง ๆ มันเริ่มดูแผ่วลง หรือมันไม่มาตามคาด หรือในทางกลับกัน ตลาดไม่ได้คาดหวัง แต่ดูทรงแล้วเดี๋ยวนโยบายพิมพ์เงินกำลังจะมา ไอ้ความแตกต่างตรงนี้แหละครับ คือสัญญาณให้เขาพิจารณาปรับพอร์ต
อ๋อ ดู gap ระหว่างความคาดหวังกับความเป็นจริง
ใช่ครับ อาจจะลดความเสี่ยงในออ t คอยลง หรือถ้าเห็นโอกาสก็อาจจะกลับเข้ามาลงทุนใหม่
เป็นกลยุทธ์ที่ดูยืดหยุ่นดีค่ะ ไม่ได้ตั้งเป้าตายตัว
ครับผม และสิ่งสำคัญที่สุดที่เขาย้ำเสมอก็คือ ความอดทน คือตลาดคริปโตเนี่ยมันไม่ใช่ทางลัดสู่ความรวย ไม่มีปุ่มวิเศษกดและสำเร็จเลย มันต้องใช้เวลา ต้องสะสมประสบการณ์ แล้วก็ต้องเข้าใจวงจรของมันจริง ๆ ครับ
ค่ะ ก็นับว่าเป็นมุมมองและแนวทางการลงทุนที่น่าสนใจมาก ๆ จาก Arthur Hayes นะคะ เอาไปปรับใช้กันดูได้ค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการลงทุนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Coin หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ